อาจจะยัง
ทำไมล่าเรื่องแร็กนาร็อกได้ปะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
แร็กนาร็อกเอ็กซ์กับเกิดมาทันทีก็กลายเป็นแล้วอยากได้เบนีมารุอยู่ตอนเราไม่เคยเล่นเกมนี้
นาล็อกนาล็อก เฮ้ยแต่แร็กนาล็อกนี่แร็กนาล็อกนี่ไอ้นี่นะเว้ยพระพุทธเจ้าโคตรเท่นะ
เดี๋ยว ใจเย็น
เฮ้ยพูดจริงพูดจริง spoil ไม่
ไอ้สัส ไอ้สัส
เป็นไงใช้ได้ยังใช้ได้ยัง
อ่าฮะจะได้แล้วเราอัดอยู่
ถ้างั้นเปิดช่องเลยนะเปิดคลิปเลย ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม KING PORO นะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเวอร์ชั่นของ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะเห็นซ้ายบนไม่น่าจะเห็น ก็ เออเราจะเล่นไปเรื่อย Minecraft วันนี้จะอัดไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราจะสร้างทุกอย่างไปเรื่อยเรื่อยๆจนเป็นเมือง เออ เป็น หมู่บ้านเป็นเมืองอะไรอย่างนี้
โอเค
อาจจะมีการเพิ่มเติมของคนที่เข้ามาเล่นด้วยในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้กลุ่มพวกผมยังมีกันแค่สองคน เพราะว่ากลุ่มที่เราแล้วมาเนี่ยเขาก็ไปเล่นเกมอื่นไงเขาไม่ค่อยเล่น Minecraft
อืม
เขาเขา
แป๊บหนึ่ง
ไม่อยาก
เราเราเจอผาหินว่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปแป๊บ
เฮ้ยเกียวเมเหรอ
อยู่อยู่ไกลอยู่นะ
เฮ้ยเราเจอหมา
อุ้ยโชคดีจังวะ อุ้ยแกะเต็มเลยอู้หู
เฮ้ยรีบรีบฆ่าแกะก่อนที่หมาจะไปเจอแกะ ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอ่ะเดินเดินกลับมาที่เดิมก่อนไหมเพราะว่าเราจะสร้างบ้านอยู่นี่เลยมันอยู่ใกล้แม่น้ำ
เออ
ไม่ขนาดนั้น ขอกลับสู่
เราที่เล่นจะ
ยุคไหมครับ
เราที่เล่นเวทเรามาตลอด ไม่ค่อยถนัดเลยเพราะมันฟาดรัวๆไม่ได้ไงเหมือนในมือถือ
เฮ้ยแต่ฟาดรัวๆไม่ได้มันเท่นะ เออมันเท่นะเว้ยแต่มันแตกไม่ได้
โอเคมีแกะขาวกับแกะดำแกะดำสามขนแล้วแกะดำ
เฮ้ยขอขอแกะดำนะ
อุ๊ย แกะขาวสามแกะดำหนึ่งเออ
เฮ้ยแกะขาวสามแกะดำหนึ่งเลยเหรอ
เออ
ว้าว
หาดอกสิคะรออะไรเฮ้ยเราเจอถ่านด้วย
เฮ้ยเก็บถ่านมาเราจะเอามาทำเอ่อ พวก
พอด
ใช่ทำคบเพลิงอะไรอย่างนี้แต่เราก็ตัดไม้หน้าบ้านเราก็ได้นะจริง
เออ กำ ขุดหินมาจะได้ทำ furnace ด้วยทำพวกดาบทำพวกกีเตอร์
ๆไม่ขุดได้ไหม เฮ้ยเงียบเลยเหรอ ฮัลโหล
อะไรฟังอยู่
ไอ้เหี้ย
เออ
เอาซะกูตกใจเลย
ขุดไปเยอะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ในตัว
ๆอุ้ยใกล้จะมืดแล้วว่ะชิบหาย
ใช่กูได้บ้านแล้ว
อ้าว มาใต้ดินสินะ
เออใช่กลับมาที่เดิมเลยเดี๋ยวมึงก็เจอ กูทำเป็นโพงเลยโพงก็ตายอ่ะ
ขอพิกัดหน่อย
เออ X หนึ่งเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้า
หนึ่ง ห้า
Y หกสิบสี่ Z ลบเจ็ดสิบสี่
ลบเจ็ดสิบสี่โอเคกำลังไปอ้ามันจะมืดแล้วโอ้โหพระจันทร์ขึ้นแล้วชิบหาย
พระจอรอหัน
เดี๋ยววะ ลบหนึ่งเจ็ดห้าทาง
จะมีหินปักอยู่หน้าบ้านอ่ะเป็นไอ้ว่าไง ไปไหนอ่ะ ไปไหน
เราหลงทาง
ไปไหนอยู่นี่ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย
อ๋อเหรอมองไม่เห็น
อยู่นี่
อ้าวหลงกด cap screen เห็นเลย
เธอโถเอ้ยจบแล้วชีวิตเอ้ยอย่าปิดดิปิดทำไมอ่ะ
ปิดไว้ก่อน
เปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมีประตู
ครับพอดแป๊บ อ๋อเหรอประตูจังหวะนี้ไม่ช่วยเฮียอะไรละ
เอ้ยประตู นี่เป็นไงล่ะเท่ปะล่ะ
โอเค ไอแฮมไอแฮมอะไร อะไร
นายไม่รู้หรอก
โอเคเสร็จแล้ว save หน่อย
อะไร ฝันหวาน
save หน่อย
เฮ้ยฝันร้าย
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ยใครเขาว่าฝันหวานใช่ไหม
เป็นไร อ้าวเฮีย
ทำอะไรอ่ะ
ปีเตอร์พัง
วัยรุ่นทำอุปกรณ์ เดี๋ยวขุดตรงนี้ให้มันเป็นโพรงก่อนให้มันเป็นบ้านที่พวกเราอยู่ได้เดี๋ยวจะทำ
เออ
บ้านใต้ดินรู้จักบ้างเอชคานอมอ่ะ
ฮะ
เออบ้านในถ้ำ
ไม่ใช่ อ๋อถึงว่าแหละทำไมมันคาไม่ขึ้น
ใครอยากรู้ว่าเอชคานอที่ผมว่ามานี้นั้นคืออะไรนะฮะก็ไปเปิดดูได้ในเจ็ดบาปครับ
ไอ้เฮียเริ่มเออแล้ว อาราคาไว้ให้เผื่อแล้ว
ครับอะไรเหรอ
ครับอีเตอร์กับไอ้ หวาน เอ้า
มีแล้ว
กำค้าง
รวยเกินไปแล้ว
อะไรเหรอของหินนะ
ใช่ รวยเกิน
เวนเนี่ย อะไรวะ อาบด้วย
ถ้ากูไม่มีแล้วไอ้ที่กูถือนี่มันอะไรวะเนี่ย
เออ
ห้าบาทสิบบาทก็เอาแล้วตอนนี้เราต้องหามุกเล่นให้ได้ entertain คนดู
วินาทีคนดูไม่เอา
ได้ เขาอาจจะแบบ
แซลมอนอยู่ข้างหน้าอยากเอาอยากไปเอามาก
ทำไปทำมา เฮ้ยเข้ามาก่อน creeper ระเบิดทีเดียวตายแล้วตอนเนี้ย
บ้านใต้ดินใช่นะ
ใช่จะทำเป็นบาร์ใต้ดิน
<laughs> เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน คืนแรกถ้าจะ กำลังจะพูดว่าคืนแรกไม่มี monster อีหา creeper อยู่ตรงข้ามแม่น้ำ
มันสายไปแล้วเว้ยคืนแรกไม่มี monster นะมันเชยไปแล้ว
เราไม่ได้ลง Optimize Zoom เราไม่ได้ลง Optimize Zoom มันซูมไปข้างหน้าไม่ได้
คืนแรกไม่มี monster นะมันเชยไปแล้วมันสายไปแล้ว
เพราะตรงนู้นมีไอ้ภูเขาด้วยภูเขาหิมะ
มี มีดิกดาเปล่า
ทางนั้นมี creeper ไอ้ห่าถ้าถ้าแม่งไอ้ skeleton มานะ jump scare บอกเลยกรีดทุกรอบ
ไอ้ skeleton สมัยก่อนมันไอ้นี่จริงๆนะเสียงมันหลอนมากเลยนะ เสียงกระดูกเกรงเกรงเมื่อก่อนหลอนมากเลย
โอ้ย โหมด hardcore นี้หนักกว่านี้อีกบอกเลยโคตรแม่นอ่ะยิงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
มัน aimbot skeleton นะโกง
โกงเยี่ยๆ
แม่งโหลด hack ไอ้เหี้ย
โหลดแฮก
ไม่เคยดูเหรอ skeleton aimbot
ช่วงนี้ใช้ร่ม กันไปก่อนปิ้งเนื้อแกะแป๊บ
อุ้ยอุ้ย Enderman อยู่แถวนี้นะระวังด้วยนะ
มีเชี่ยกำนะแต่มันมองหน้าจังเลย
เฮ้ยอย่าไปหาเรื่องเขาดิมึงรู้เปล่าเดี๋ยวนี้คนไทยใจร้อนนะเว้ยแค่มองหน้าก็ท้าต่อยอะไร
เออ
เออกูว่า Enderman แม่งไอ้เหี้ยลูกพระเจ้าตากแน่เลย
ดูพระเจ้าตากเราว่าเราใส่หูฟังดีกว่า
เออ ลูกพระเจ้าตาก ตากผ้าด้วยมึงไงล่ะโดนเมียใช้
หูฟังเราเอาไว้ไหนวะ
ของเพื่อนมึงเหรอ
ลืม แต่ว่าไม่ได้เอามาใช่ไหม
เริ่มดูดี
ตอนนี้เรายังไม่รู้ไงว่าเสียงมันสะท้อนเข้าไปไม่เสียง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออช่างมันแล้วกันหาไม่เจออ้าวเชี่ยพอหาไม่เจอกูเจ็บเจอ
เอ้าเอาไงสรุปจะหาเจอหรือหาไม่เจอดี
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันวางอยู่ข้างหน้ากูเลย
<laughs> มึงมองไม่เห็นได้ไงวะ
นั่นสิ
โอ้ยเนียนมาก อุ้ยหาไม่เจอเลยบ้านอยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านอยู่ไหนอะ
สู้ๆเราไม่บอกหรอก
เดี๋ยวเอา bedrock แปะไว้แป๊บนึง game mode หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
อ่ะแบ่งให้
เออ เฮ้ยลองเปิดประตูออกไปดูดิเปิดประตูออกไปดู เนี่ยบ้านแบบยุคเก่า
อ่า
ไม่ครับสมัยก่อนนี่คือหากันไม่เจอจริงๆนะถ้าเกิดแบบไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกว่าตรงนี้คือบ้าน
อืม
นี่แล้วก็ ทำ หลังคาที่จะเอาเป็นอะไร เอาเป็นไม้โอ๊กสีขาวดีไหม
อ้าวกามเดี๋ยว Minecraft แม่งเสียงลำโพง แต่เสียงในเข้าหูฟัง
<laughs> เอาไง โอเรวะเฮ้ย ใจบาดา
ไหวไหม
เอ้ยไม่เคยดูเหรอโดตาเซ
เดี๋ยว
ประตูบ้านไหม
อ้าวกำ
นอนนอกบ้านนะมึงอย่างเงี้ย
ทำไม ทำไมอ่ะ มีปัญหาละ
เออแม่ แม่เข้าบ้านครับ
เดี๋ยวไล่ออกจากบ้านแทนเลยเนี่ย
เย็ดเย็ดเย็ด
ขโมยหินแป๊บ
เออเดี๋ยวเราทำตรง เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ทำเป็นแบบประตูลับทำถ้ำเลย ลงไปหาแร่โอ้ย
กำลังกำลังจะบอกคุณผู้ชม creeper อยู่นู่นนะ
เห็นแล้ว อ้าว
ฮะ
skeleton อยู่นั่นนะเห็นไหม
เห็น แล้ว
Surprise bro Do you hear me You can see me เฮียจอซีน่า เอ้ยเดี๋ยว save save ไปกลับบ้านไว้กันก่อนดีกว่ามา
save แป๊บ cap จอหนึ่งสองแป๊บโอเค
เอ้ยแต่เราแต่ไอ้นี่นะสมจริงนะก็คือแบบเราต้องจำพิกัดบ้านเอาไว้ตรงนี้นะเว้ยว่าแบบพิกัดบ้านอยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวจะไปหาสมุดกัน
เปิด VSync จริงเหรอเนี่ยทำไม
ไปทำสมุด
frame rate มันห้าเก้าหกสิบห้าเก้าหกสิบอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาเลยอสูรข้างขึ้น
เดี๋ยว เอาจริงดิ
ไอ้สัตว์เลยเฮ้ยกูตีไม่โดนเลยอืมโดนแล้วอืมเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เฮ้ยแมงมุม
เก๋าเหรอเก๋าเหรออืมแตก เฮ้ย
เออไอ้เหี้ย สเกลปาดใส่ เอางี้ใช่ไหมอ้าวทะเลาะกันเอง
มันตีกันเองไงเฮ้ยระวังนะถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมันไม่ตีกันเองมันจะมีโอกาสที่มันจะขี่หลังกัน
โอเค
เฮ้ยขอลูกธนูหน่อย
ธนูเหรอ
ขอลูกธนูขอ
แต่เพิ่งมีไหม อ่ะเราแบ่งให้
เฮ้ยปักกะเฮ้ย
เราแบ่งให้
รู้ป่ะลูกธนูปักอยู่ที่ไหนส่วนของเองอะ
แบ่ง เห็นแล้วเหี้ยเต็มหัวเลย
ปักอยู่ที่หัวเว้ยของกูปักอยู่ที่หลังหัวมึงอยู่ข้างหน้าเว้ย <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าสองวีรบุรุษ ผู้มีชะตากรรมเชื่อมกัน
ทำไมต้องตามกันมาด้วยอุ้ยหมูโอเค
ก็ไปด้วยกันไงวิ่งวิ่งตามพระอาทิตย์ไปเพราะว่าเราจะ
เต็มเลย
เราจะหาวัวกันไปเฮ้ย มันต้องมีแน่มาเร็วมาเร็วมาเร็วหาพวกหนังหนังวัวแล้วก็เอามาทำสมุดจดบันทึกพื้นที่ แล้วก็
กรรไกร
จดเป็นวันแรกเราจะเริ่มหนึ่งเราจะเริ่มนับวันที่หนึ่งตั้งแต่ตอนที่เราได้สมุดมานะ
โอเค
เพราะว่าทำไอ้นี่ไงคือใครมันจะไปจำได้ว่าว่าวันที่แล้วแล้วมาครั้งแรกที่ได้เจอเงี้ยบางทีเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมว่าแบบเราทำอะไรไปบ้าง
วันนี้วันที่ แกะเอาจริงๆมันก็เยอะอยู่นะงั้นเราฆ่าแกะสีน้ำตาลนะ
เออแกะสีน้ำตาลฆ่าเลย อุ้ยโอ้ว่ายน้ำอืมเนี่ยแหละสมแล้วที่เป็นชายผู้มาจากต่างโลกที่ได้เหรียญโอลิมปิกการว่ายน้ำ
เว้ยอยู่ไม่เน็ต
ขึ้นขึ้นมาบนภูเขาหิมะเห็นปะ
อะไร
ฮัลโหลกูอยู่นี่ สูงมากข้างบนมีหมูด้วย
อุ้ยมีแกะดำว่ะ
เฮ้ยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ่อวิ่งตรงมาที่พระอาทิตย์เราจะเจอ
เออแต่เราจะเอาแกะดำก่อน
ตอนเช้าไม่มีอสูรนะจำไว้
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอแพะภูเขาด้วย
เลิกเล่นเถอะมุกนี้
แพะภูเขาแพะภูเขา
โอเคมีโอเคมีไอ้ดอกไม้สีแดงพอดี
เนี่ยเดี๋ยว
มันไม่เหมือนแต่ก่อนไงที่ Minecraft จะเอาสีอ่าขนแกะสีอะไรก็ได้
นะไม่มันต้องย้อมไม่ใช่หรอ
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนคือมันต้องใช้ขนแกะสีอะไรก็ได้ไงมันก็จะออกมาเป็นสีแดงเหมือนเดิม
ตอนนี้ต้องเป็นสีเดียวกันแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันมีเตียงสีเข้ามาแล้วอุ้ยฟักทอง
เชื่อดิ ไมค์คามันอัพไอ้นี่เข้ามาให้
อุ้ย โชคดีมากอีเจอฟักทอง
ปักยู่ เชื่อดิไม่ไอเนี่ยในอนาคตอะไมค์คามันอัพไอพวกทองแดงเข้ามาเพื่อที่จะอัพระบบการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเว้ย
ใช่
<laughs> เป็นไงกูคิดไปไกลมาละ
มันก็อาจจะจริงอยู่นะหนึ่งจุดสิบเก้าเนี่ย
เออ แบบฟ้าผ่าลงมาแล้วเก็บไฟฟ้าไงเออ
บอกเลยจะเราจะเอาน้องอุ้ยเจอถ้ำเราจะเอาน้องกบมาเลี้ยง อย่าลืมเก็บไม้สปูนมาฝากด้วย
เขา ไอ้นี่น่าเสียดายมากเลยเว้ยตอนแรกจะมี
อุ้ย สวย
copper golem
แร่เหล็ก
ฮะ
แร่เหล็กสวยงาม
อยากอยากให้เขาเอา copper golem กลับมามันน่า
เอ่ออัปเดตนู่นมั้ง แป๊บนึงอุดทางแป๊บเรากลัว creeper ลอยหลังมาก
อย่าไปกลัว จำพิกัดกลับบ้านให้ได้ก็พอ
โอ้ย เออ อุดทางกลับบ้านค่ะ
เนี่ยแหละพ่อแมวแก่
ทางจำเป็นมากๆเดี๋ยวไว้